บริษัท ซี.พี.คอนซูเมอร์โพรดักส์ จำกัด ในฐานะผู้ผลิตและจำหน่ายสเปรย์และโลชั่นทากันยุงยอดขายอันดับหนึ่งในประเทศไทย และในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รับรู้ถึงภัยเงียบที่คร่าชีวิตบุคคลอันเป็นที่รักในครอบครัวเพิ่มขึ้นทุกปี ในปี 2566 พบผู้ติดเชื้อจากไข้เลือดออกประมาณ 150,000 ราย ซึ่งในปี 2567 คาดว่าจะพบผู้ติดเชื้อมากขึ้นอยู่ที่ประมาณ 276,945 ราย เสียชีวิต 280 ราย ทั้งนี้คาดว่าปีนี้จะพบผู้ติดเชื้อสูงสุดของค่าเฉลี่ย 5 ปีย้อนหลังถึง 3 เท่าตัว ด้วยเหตุนี้ซอฟเฟลจึงไม่หยุดนิ่งที่จะมีส่วนร่วมในการรณรงค์ป้องกันลดการสูญเสีย โดยที่ผ่านมาได้มีการจัดกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่องเพื่อลดปัญหาการระบาดของโรคไข้เลือดออกให้กับคนไทย
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ไข่มุกค่ะ ภัทรวีจากเพจเที่ยวแบบกรูค่ะ ที่วันนี้ลูกไม่มาด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝนจากบันทึกคนขี้เที่ยวค่ะ
ใช้มาตั้งแต่สมัยสาวๆโอ้
<laughs> ตอนนี้ก็ยังสาวอยู่แม่
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ใช้ค่ะใช้ตลอด
ใช้มานานใช้มาตลอดและใช้ตลอดไป
<laughs> นี่ไม่ได้เตรียมเลยนะ
ไม่ได้เตรียม
<laughs> ใช่เพราะว่าหนึ่งคือไม่แพ้แบบโดนผิวแล้วแบบไม่แสบสบายแล้วเนี่ยฝนเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของกลิ่นส้มเลย
ค่ะ อ่า อือหือ
เราพกตลอดเพราะว่าเวลาเราไปเที่ยวหน้าฝนหรือไม่หน้าหรือแม้แต่ถ้าไม่หน้าฝนเนี่ยไปเที่ยวในป่าโฮมสเตย์ชุมชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สิ่งที่เราแบบหนีไม่ได้เลยคือเรื่องยุงคือเราต้องทำความเข้าใจนะว่าประเทศไทยมันเป็นแบบเมืองร้อนเมืองชื้นนะมันก็ต้องมีอยู่แล้ว
อ่า ใช
แล้วพอ่เราใช้ตัวนี้เนี่ยเราก็สบายตัวขึ้นแล้วก็ไม่ต้องมารำคาญเรื่องแบบยุงมากัดเรื่องแบบอะไรเงี้ยแล้วก็ปลอดภัยไม่เป็นไข้เลือดออกด้วย
อืม ใช่ ส่วนแม่นะคะ เป็นคนที่มีลูกดังนั้นก็จะห่วงเรื่องนี้มากเป็นพิเศษ เด็กอะบางทีเขาไม่ชอบใช้อะไรที่มันเหนอะๆเขาจะแบบขี้หงุดหงิดมากกว่าผู้ใหญ่ แต่ว่าซอฟเฟลตัวนี้โดยเฉพาะเนี่ยกลิ่นนี้นะคะ
อ่า
Natural ชอบมากๆ มันจะมีความเย็นๆนิดนึง แล้วก็เด็กก็จะชอบฉีดด้วยค่ะ อันนี้ใช้กันได้ทั้งครอบครัว มันเหมาะกับการเดินทางพกพาและยิ่งแบบไปเที่ยวหลากหลายสไตล์อย่างพวกเราอย่างเงี้ย มันไม่ใช่แค่ว่านอนโรงแรมสวยๆ เราก็เที่ยวแบบทั้งโฮมสเตย์ทั้งธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งฝนตกชื้นๆแบบเนี้ยมันก็มาพร้อมยุง
ใช่
เย็นๆนี่ก็คือแบบนัดกันมาเลยแล้วก็ช่วยตัวนี้ช่วยได้ค่ะ
เนี่ยเมื่อกี้เพิ่งลองตัวนี้ไปเพราะว่าแม่แนะนำแม่ไข่มุกแนะนำชอบเลยค่ะเย็นผิวมากเหมาะกับแบบอากาศแบบอ้าวๆบ้านเราเนาะ
พกได้ตลอด เย็นมากใช่ ถูก ค่ะ อืมใช่สดชื่นด้วย fresh fresh ด้วยค่ะ
ตอนเย็นค่ะตอนเย็นแบบบางทีนั่งกินข้าวอยู่ริมน้ำหรือว่าไปพักแบบไปพักตามชุมชนอยู่กับหมู่บ้านแบบในป่าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบมันจะมีแหล่งน้ำธรรมชาติหรือว่าแหล่งน้ำแบบข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบมียุงเยอะใช่ไหมคะยิ่งแบบช่วงเย็นๆเนี่ย
อืม อืม มาแล้ว
มาอืม
เหมือนนัดกันมาอารมณ์เหมือนนั่งแคมปิ้งหรือว่าปิ้งหมูกระทะอยู่มันเริ่มมาแล้ว
<laughs> เออเออ
ต่อให้เป็นโรงแรมนะคะแต่ถ้าเป็นโรงแรมหรือว่าเรานั่งทานข้าวอ่ะใกล้กับธรรมชาติแบบเนี้ยยุงมันก็มาได้ทุกที่จริงๆช่วยได้ค่ะ
เออ
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นลูกนะคะเราก็จะฉีดพอเย็นโพเพละโพเพเราก็หยิบมาป้องกันให้ลูกก่อนอย่างเงี้ยค่ะซึ่งบางทีเด็กอาจจะไม่ได้ใส่กางเกงขายาวแขนยาวตลอดวันอยู่แล้วมันร้อนเนาะเราก็ฉีดเอาไว้ให้ก่อนเลยป้องกัน
อืม อันนี้ก็สะดวกด้วย
แบบครีม
พกเอาไว้ใช่ค่ะ
ใส่รถไว้ทางนี้จะมีแบบกระเป๋าเดินทางกับใส่ในรถไว้ค่ะแบบสะดวก
อันนี้ไว้ในเป้ไว้ในเป้แบบไว้เป็นเป้ที่เอาไว้ใส่แบบกล้องโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีตลอดเลยค่ะ
อืม อืมค่ะเราคุยกันแล้วว่าเราชอบคนละกลิ่นแบบไม่ได้ตีกัน
ใช่ <chuckles> ไม่แย่งกัน
<laughs> ใช่
เนี่ยอย่างงี้คือฝนอะชอบตัวครีมมากเพราะว่า มันเป็นกลิ่นส้มด้วยแล้วก็มันมี moisturizer ทำให้แบบผิวชุ่มชื่นด้วยก็เหมือนแบบกันยุงไปด้วยแล้วก็ได้บำรุงผิวไปด้วยยิ่งแบบช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยเราแบบใช้ร่างกายมาทั้งวันผิวเราแบบเผชิญกับมลภาวะมาทั้งวันแล้วมาเจอตัวนี้นะคะผิวมันชุ่มชื่นขึ้นแล้วก็กันยุงได้ด้วย
อืม อืม ใช่ส่วนแม่ไข่ชอบอันนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นคนชอบใช้สเปรย์แบบ เพราะว่าฉีดให้เด็กอะเด็กไม่ชอบให้แบบเอามือไปลูบครีมเท่าไหร่ ถ้าอันนี้เหมาะกับคนมีลูกมากๆในการฉีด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 อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กลิ่นมันจะมีความเย็นเย็น
อืม
fresh fresh อีกนิดนึงติดไปปลายจมูก
ค่ะก็คือ อย่างที่บอกว่าปัญหาเรื่องไข้เลือดออกเนี่ยฆ่าชีวิตคนไทยแบบเยอะมากต่อปีนะคะซึ่ง เราป้องกันเอาไว้ดีกว่าไปรักษาทีหลังเพราะว่าพอมันเป็นแล้วเนี่ยมันรักษายากแล้วมันเหนื่อย มันต้องใช้เวลานานกว่าจะหายแล้วแบบร่างกายเราก็จะแบบกว่าจะฟื้นฟูได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราติดตัวป้องกันเอาไว้ดีกว่าอย่างเช่น ซอฟเฟล เนี่ย
อืม
มันปลอดภัยด้วยแล้วก็มันใช้ง่ายมันสะดวกด้วย จริงๆ คืออยากให้ทุกคนแบบไปเที่ยวคือเราไปเที่ยวแล้วเนี่ยเราอยากกลับมาด้วยความแบบมีความสุขความประทับใจเนาะไม่ได้อยากกลับมาพร้อมโรคเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ก็ต้องแบบพกเอาไว้นะคะมีเอาไว้ดีกว่าจะไปรักษาทีหลังค่ะ
เช็คเช่นเดียวกันเพราะว่า จะตัวเราเองอะยังเวลาเป็นอะไรอะเรายังโอเคแต่ถ้าลูกเป็นอะไรนี่มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนเป็นแม่มากๆเลยค่ะแล้วก็ไข้เลือดออกมันไม่มีวัคซีนฉีดเนาะมันไม่เหมือนไข้หวัดใหญ่ที่ยังพอทุเลาได้พอเป็นไข้เลือดออกเนี่ยมันสำหรับแม่แล้วคือแบบเหมือนใจจะขาดอะทรมานดังนั้นเนี่ยพกทุกบ้านควรมีค่ะไม่ว่าจะปกป้องได้ทั้งครอบครัวจริงๆคุณพ่อคุณแม่และก็สำคัญคือลูกรักของเราค่ะเราไม่อยากให้แบบแม้แต่ป่วยสักนิดนึงเลยใช่ค่ะ
อืม ทรมานเนาะอืม อืมค่ะค่ะก็ยังไงฝากติดตามเพจบันทึกคนขี้เที่ยวด้วยนะคะแล้วก็ทุกช่องทางเลยค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะเราต้องเป็นห่วงต่อให้เราจะไปเที่ยวไปมีความสุขยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ยสุขภาพของเราต้องมาก่อนนะคะอย่าลืมป้องกันไข้เลือดออกด้วยการพกซอฟเฟลเอาไว้ติดตัวนะคะ
ค่ะเช่นกันค่ะของแม่ไข่นะคะก็ติดตามได้ที่เพจเที่ยวแบบกรูนะคะก็ไก่เรือสระอูนะทั้งทาง Facebook แล้วก็ TikTok ช่องทางอื่นด้วยค่ะฝากด้วยค่ะแล้วก็ เหมือนน้องฝนเลยทุกการเดินทางของเราอ่ะอบมั่นใจแล้วก็ปกป้องคนที่คุณรักได้ด้วยซอฟเฟลค่ะ แม่ไข่